ก็ดูสงครามเพลง <laughs> มาฮะ
คนที่ตอบคนแรกเป็น
ร้องแรกดันดารานะครับ แต่ว่าอ่า
สรุปสรุปอ่า
รายการคนที่ตอบถูกคนแรกนะครับ ขอแสดงความยินดี
คือรายการรายการอะไร
นะครับผม
สรุปรายการอะไร
กับ
รายการอะไรก่อน
แม่แมวนะครับผม นะฮะเฉลยนะครับนั่นคือรายการ เจ็ดสตีนะครับผมแม่แมวตอบคนแรกเลยนะครับผม
แม่แมว inbox หาแม่เลย
inbox หาแม่เลยนะครับผมพร้อมที่อยู่แม่แมวนะครับ
ส่งที่อยู่มาเลย
เดี๋ยวผมจะส่งชุดถ้วยกาแฟไปให้แม่แมวนะครับผมรับรองไม่มีแถมโควิดไปด้วยแน่ๆนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแม่แมวตอบถูกนะครับผม
แม่แมวกินกาแฟเปล่า ผมแม่ไม่กินกาแฟนะ
อ่าแม่ไม่กินกาแฟนะครับผมนี่เป็นชุดใหม่เลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้ใส่ มาร้องเพลงต่อกัน
มา เรามาฟังเพลงกันต่อนะครับ
เพื่อไม่เป็นเสียก็รัก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
มาไล่ไล่เพลงของแม่แม่ที่ที่โอนของขวัญมาให้ก่อน
อะไรนะฮะ ดีใจกับแม่แมวด้วยนะครับ
แม่แมวแฟนตัวยงก็แบบแต่แต่ไปซุ่มซุ่มหา
แม่แมวนี่แฟนตัวยงนะ
แต่
เลยอาจจะไปซุ่มหาได้นะครับผม ให้ นี่ก่อนใช่ไหมฮะ
ร้องเพลงให้หมดก่อน
โอเคฮะมาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเพลง
ของใคร
นางฟ้ายังอายยาวเลยนะ
มอบให้ป้าสุดที่รักเหรอ
ก็มอบให้กับป้าสุดที่รักนะครับป้ากบนะครับผู้ที่มีความเสี่ยงกับโควิดมากๆเลยนะครับผม
บอกว่าไปทำงานที่ตลาดทุกวัน
ไปทำงานที่ตลาดนะพื้นที่สุ่มเสี่ยงทุกวันเลยฮะแต่ก็ยังไม่ติดนะครับผมถือว่า โชคดีนะครับยังก็ต้องระวังด้วยนะครับป้ากบนะฮะอย่าให้เป็นนะครับอันตรายมากๆเลยนะฮะ
ระวังระวัง
ระวังตัวด้วยนะครับผม
เสียงไปเสียง
และชาวบ้านไปเด้อมานางฟ้ายังอาย โอ้ยอดกันยา
เสียงขึ้นเสียงขึ้น
เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหลบหนีเมืองอินไม่ทวินใยดีหลบหลีหนีเทวดาแล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเนื้อคำจะอ้างปากคอคิ้วคางตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายไหวชายมาชม โบตูมเต็งตึงมันมีใครคลึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคงสร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ
ปลาย ปลายไม่ใช่ปลาย เอา ประกบตื่นหรือยัง
ประกบตื่นหรือยังนะครับผม เชื่อ
ดนตรีอะไรใช่ดนตรีของเขาเหรอ ไม่น่าใช่
งามล้ำเนื้อคำจะอ้างปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายไหวชายมาชม โบตุมเต็งตึงมันมีใครคลึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคงสร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ อ่า ประกบตื่นหรือยังครับตัวนะฮะ เดี๋ยวเรา
นั่งไม่อยู่กับที่
โอ้ย
นั่งไม่ค่อยอยู่กับที่จริงๆเลยคน ขอบคุณทุก
ขอบคุณนะทุกคำอวยพรนะไม่ได้อ่านเม้นเลยนะครับผม
ขอบคุณยอดชมสาม
อ่านเม้นก่อนครับก็
หนึ่งแสน
ก็ขอขอบคุณยอดชมด้วยครับผมหกแสนคนนะครับผม
user <laughs> ขอบคุณสำหรับดาวด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับดาวที่ว่าน้องลีโอด้วยนะครับผม นะอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคำอวยพรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาบทเพลงช้าๆนะครับผม เพลงนี้ฮะ เดี๋ยวมาต่อด้วยเพลงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองร้องในเวอร์ชันต้นฉบับดูนะดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า เพลงนี้นะฮะก็มอบให้กับแม่แมวนะครับผมที่ได้รางวัลเมื่อสักครู่นี้กับแม่แมวขอนแก่นนะครับผมแล้วก็มอบให้กับแม่แม่ทุกคนเช่นเคย เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ชื่นชอบในบทเพลงนี้นะครับคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืนพี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำที่ทนทำไป ทำงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเห็นใจหวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองพระน้องนะเออ พี่รักแน่นวลอย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอส่วนพี่สิเพอ คิดถึงอย่างแรง ยังไงก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โทร มากรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำที่คนทำไป ทำงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเห็นใจหวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอ พี่กอดขอกอดเถิดน้องอย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักแม่นวลอย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอส่วนพี่สิเพอ คิดถึง ทุกคนเลย
กินแต่น้ำเย็น
เพิ่งแชร์เมื่อกี้โอ้
เดี๋ยวก็หก แม่แม่ ทำอะไรกันอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับหลับกันหรือยังเอ่ย ฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำจำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบสิจ๊ะ จะเอียงหูฟังยังรักฉันหรือเปล่า กระซิบสิจ๊ะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า
คนแบกรักลูกคนแบกรัก
เรียบร้อยนะฟังซ้ำเรียบร้อยฮะ คนแบกรักนะครับผม
เพลงเพลงเพลงป้านก ป้าประมวลร้องไปแล้วครับ
นะฮะอ่ะ น้อง leo จะร้องลองร้องให้ฟังนะแกะมาแต่ก็ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับผม
เพลงอะไร
จัดนะ บทเพลงก๊อตนะฮะ
Bluetooth disconnected.
เอ้า
Bluetooth connecting. Please wait. Bluetooth connected.
เกิดอะไรขึ้น?